เราจะมาอ่านวาจาสิทธิ์ของหลวงปู่หมุนที่ได้กล่าวไว้ก่อนละสังขารค่ะ หลวงปู่หมุน ฐิตสีโล วงเล็บศรีสงคราม พระอมตะเถระห้าแผ่นดินแห่งวัดบ้านจาน ตำบลจานค่ะ วาจาสิทธิ์ของหลวงปู่หมุนที่ได้กล่าวไว้ก่อนละสังขาร ซึ่งลูกศิษย์และชาวบ้านต่างจดจำได้ติดหูคือ ของของฉัน ฉันสร้างเองกับมือ ใครมีไว้บูชาจะหมุนโชคหมุนลาภทำมาค้าขึ้น ไม่มีวันจน ประกอบสัมมาชีพใดก็รุ่งเรืองเจริญลาภยศสรรเสริญ และมีชื่อเสียงหอมขจรกระจาย ขอให้เป็นคนดีคิดดีทำดีละเว้นชั่ว คุณพระจะรักษาเทวดาจะคุ้มครอง แม้นว่าฉันจะตายไปของของฉันจะขลังกว่านี้อีกหลายหลายเท่า น้ำลายไอปากลมปราณที่ประจุลงไป ด้วยพลังจิตอันเข้มขลังของฉัน ย่อมเป็นหนึ่งบ่เป็นสอง ครบเครื่องเป็นองค์พระที่ดีทั้งนอกดีทั้งใน ฝากไว้ในแผ่นดิน ให้เลื่องชื่อลือนาม ลือเลื่องถึงเมืองแมน เป็นคำวาจาของหลวงปู่หมุนค่ะ ของเพิ่นศักดิ์สิทธิ์นะคะ